ดีครับผมสวัสดีเพื่อนเพื่อน,นทุกท่านนะครับอยู่กับเก่ง PC ซีเกมเมอร์ครับและนี่คือการจำลองแมชการแข่งขันศึกฟุตบอลยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับคู่ระหว่างอาร์เจ็คต์อัมสเตอร์ดัมครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็แข่งขันกันจริงๆคู่นี้เวลา1นึนาฬิกาสีนาทีนะครับถ่ายทอดสดกันทางช่อง pptv HD 36นะครับก็รอชมกันได้นะครับท่าึกมากชมไม่ไหวก็รอชมผ่านทางเร่องของเรากันก่อนครับเป็นการจําลองแมชชการแข่งขันโดยให้ระบบเ i ไเขาดูอีนะครับผมเป็นแค่เพียงผู้พากย์เท่านั้นนะครับผมอย่างไรก็ในระหว่างที่รับชมเนี่ยพากผิดหรือว่ามีข้อผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยนะครับถ้าเกิดถูกใจก็ คอมเมนต์แนะนำกันไว้ได้ใต้คลิปก่อน่าลืมกดซับค i b e กดไลก์กดแชร์เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับเดี๋ยวไปรับชมเกมคู่นี้กันเลยครับสุดเจ็บลลีกลอกชิงชนะเลิศครับอาจจะก,กับแมนยูครับผมนี่คือเกมฟ f ีฟาสกิจนะครับต้องซื้อแท้ผ่านโปรแกรมออริจินทางอินเทอร์เนต็ตนะครับผมซื้อมาก็าพากางเยวครับกิม ขออนุญาตเรียกชื่อสนามเป็นสนามจริงที่จะใช้แข่งขันนะครับอยู่กันที่สนามเฟนซ่ารีนาสักโคมประเทศสวีเดนครับเกมนี้คู่ชิงชนะเลิศศึกยู่งป้าเลยครับอาร์เจนต์อัมสเตอร์ด,ดัมพบก,กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับวันนี้ก็ต้องดวลกันครับปีเตอร์บอสกับโชเซ่มูรินโญ่แมนยูเนี่ยตั้งความหวังไว้กับถ้วยนี้อย่างมากครับเพราะว่ารายการนี้เนี่ยจะทําให้พวกเขามีการลุน้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าดูนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากคว้าแชมป์รายการนี้ครับ ก็เกมล่าสุดของอาแจกในพวกเขาไปพ่ายต่อโอลิมปิกโิยงมาก็สามประตูต่อหนึ่งแต่ว่าก็เข้ารอบด้วยสกอร์รวมนะครับห้าประตูต่อสี่ครับส่วนแมนยูเนี่ยล่าสุดก็เสมอกับเซลต้าบิโกมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแต่ว่าบุกไป,ปเยือนเอาชานะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้แมนยูเข้ารอบด้วยสกอร์รวมมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับ อวันนี้มาดูสเปซตัวจริงของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกันก่อนครับประตูเป็นอันเดรโอนาน่าครับกองหลังมีเคนนี่เตเต้ดาวิทซันซานเชสครับโยเอลเฟลมนมารติสลิกกับแดนกลางมีลาสชูนครับดาวิสคลาเซนฮาคิมซีเอ็กซ์ครับสามประสานแดนหน้าเป็นอามินยูเนสแคสเปอร์ดันแล้วก็เบรทันตาโอเร่ครับกองจากมาดี้ไม่ใช่ขายก็เป็นโจเซ่มูรินโญ่ก็บอกอย่างชัดเจนว่าหวังรายการนี้อย่างมากครับสำหรับแมนยู เอย่างรูสเซียตัวจริงของแมนยูกันบ้างครับประตูเป็นเซกุโรเมโรนะครับกองหลังมีอันเดรโอวาเลนเซียครับฟิลโจนดาริบลินครับมาเตโอดามิเอนแดนกลางมีอันเดรเอเรล่าไมเคิลคาริกปอบปอายครับสามปราดรัยหน้าวันนี้เป็นเจสซี่ลินการ์ดมาคัสแอดฟอร์ดแล้วก็เฮนดริกมาคิทยาครับนก็ดูมีความมุ่งมั่นอย่างมากสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแต่ต้องบอกว่ายากครับเกมนี้อาจจะอัมสเตอร์ดัมไม่ยอมง่ายๆแน่นอนครับลองก็จะมาที่ปอบปบบาย คือก่อนจะผู้สิ่งนี้ครับเป็นเดเรโอเนวส e ลีย์ครับจริงๆแล้วเนี่ยยูฟาเนี่ยก่อนจะเริ่มเกมนี้มันมีเหตุก่อการร้ายนะครับเกิดขึ้นในเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยครับมีเหตุะระวางระเบิดในช่วงท้ายคอนเสิร์ตท,ที่แสดงที่เมืองแมนเชสเตอร์อารีนาครับแต่ว่ายูฟาก็ประกาศแล้วว่าเกมนี้จะได้เริ่มในวันพุธที่ ยี่สิพฤษภา,าคมเวลา1น,าาน, 40, 5, นึนาฬิกาสีแน่นแน่นอนนะครับตามเวลาประเทศไทยอารครับเกมเริ่มแล้วอาร์เจ็์พบกับแมนยูยูศึกยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศครับบอลอยู bon ่ oo, ที่มักคิทยานมีข้อผิดพลาดอย่างไรระหว่างที่พลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดวิดเรย์ล่าแมนยูจะครองก่อนมีการพลาดครับติดแล้วมาที่ดอเบิร์กทางซ้ายเติมชนเล่นสันส้นๆัดะชนใช้ที่ดอเบิร์ก มันจ่ายติดเอรีดาแต่ยังยังได้อยู่จี่เข้ามาซ้ายๆ้แล้วยิงโอ้แม่ได้ซัดด้วยซ้ายก็จะหบบนี้ทักท้ายก่อนจากแจ็คแอมสเตดัมครับมันอยู่เปิดไปที่ตรงกลางนี่ลองเจาะดูก่อนครับบอลมาจากอามินยูเนสไปที่แคสเปอร์ดอนเบิร์กซโกุลเมรมูโรนี่ก็ได้รับคารที่ชมจากโชเซ่มิลโยด้วยนะครับหลังจากทำผลงานได้ดีในรายการนี้ครับ เดวิดเดียานี่ก็ ane, มีข่าวกับเเฟริดอยู่นะครับทาให้แมนยูต้องก็จะมีข่าวกับประตูหลายคนในช่วงนี้ครับแต่ว่าหลากัหลกๆรู้สึกว่าจะให้สกิลโรเมโรเป็นตัวหลักครับช่วงนี้อาเมียนมาคิดยานห้ที่เอรล่าง่ายๆครับแมนยูค่อยๆต่อบอลแรดฟอร์ดทางขวาลินการ์เติมแล้วบอลเซียลินการ์ยังไม่ให้จังหวะแรกมาบันเซียยังได้เรียกเลยครับแรดฟอร์ดแรดฟอร์ด แมนยูพยายามบนหาช่องเจาะเอริลาสั้นๆปอกปลาบางทางได้แล้วเปิดมาก็ไม่มีใครแคแม่อันเดรโอน่นนาร,รับสบายแคบอลเปิดมาเขา้าหาตัวอย่างนี้ซานเชสลิกซ์มากับไอสั้นๆซีเอ็กส์ลาดโชนเกือบพลาดมาถึงคลาสเซนจ่ายติดตูบอลยังแย่งกันอยู่ตรงกลางไปเสียครับลินการ์ได้แมนยู ขึ้นมาปอกปาปอกปาดึงช้าเพื่อนไม่ไม่ค่อยเติมครับดูเล่นรัดกลุ่มแล้วก็ไม่เสี่ยงด้วยครับมาที่ปอกปาเล่นเร็วขึ้นแล้วลิกการจ่ายมาปอกปายิงไกลติดอ้โหต้องชมกันจาที่โยเอลเฟมันกันมาสกัดไม่ได้ยิงต้องสไลด์็อกหูโดนแขนด้วยนะครับจังหวะนี้ดูสินไม่ว่าอะไรครับจังหวะสไลด์นี่แขนกลางออกมาครับถืว่าไม่ได้เจตนานะครับ แมนยูได้แต่มุมครั้งแรกครับนาทีที่20โดยปอกบาศรอจังหวะเปิดสูงมาที่ก่างประตูแล้วก็มงเคลียร์ได้ไหมคราเซนต้องช่วยสกัดไว้ก่อนครับแต่ยังเก็บได้บอิเซียมงมาถึงปอกบาจึงย้อนมองดูเพื่อนเงยแล้วใครเติมทางขวาก็เรียกย้อนไหมปอกบาไปเองได้แวกติดแล้วอกิมซีเ็กส์ให้ที่ ยูเนสลินจ่ายติดคาริกเอาครับแย่งบอลได้แมนยูลินการโอ้จังหวะเข้าทํานี่ยังเจาะยากครับพยายามจะเอาประตูแรกให้ได้ก่อนแมนยูปะปาปะปะลินสั้นที่คาริกไปที่แรดฟอร์ดทางขวาเติมบาเลนเซียครับจะลุยไหมลินการบังแล้วบังขอนอกกรอบลินการจะง้างด้วยซ้ายแล้วปาดิยิงก่อนโอ้โหแรดฟอร์ดไม่เข้าครับจังหวะนี้โอ้โหมาครับแรดฟอร์ดครับ ซัดดีขวาจอดจอริการ์ดลิคิบเปิดทางให้แล้วแต่ว่าโอ้โหแรตฟอร์ดยิงออกไปได้ยังไงครับโอ้โหบุนิโยเจ้าตัวมันโอกาสนี้มันมันต้องได้เลยครับโอ้โหไม่คงนึกถึงซาตานิบราฮิหโมวิชับท้าไม่เจ็บนี่น่าจะเป็นประตูนะครับเมสักคโู่คือรีบยิงนะครับรยังย,ยัง,ยงไม่นิ่งพอกับประสบการณ์ครับอารคัสแรตฟอร์ดเป็นนัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับลิก มันทิศไม่ผ่านครับติดทางด้านเจสซีลินกาดเป็นบอลของอาเจ็สบังให้แมนยูคลองมาอยู่นานเลยครับพยายามตะลุยเข้าเจาะแนวรับของแมนยูให้ได้คือในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุระบ,บางระเบิดเนี่ยมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยตั้งถึง22คนเลยนะครับแล้วก็บาดเจ็บอีก59คนว่าอยู่้าก็ยืนยันครับว่าเกมนี้จะยังคงดำเนินการแข่งขันต่อไปนะครับคลาเซน บอลที่คาัเซนคืนกลับมาดอนเฟิร์กโอ้โหลงมาล้วงต่ำเลยครับแคสเปอร์ดอนเบิร์กที่ดาวเร่ดิดให้ที่เตเล่เขดนี้เตลเล่เปิดมาที่อื้มฮึ่โจนม่งมาเราเก็บได้ลาสโชนมาที่คลาสซี่ดิดวาทางซ้ายยูเนสพลิกวนจะหมุนวนเลยครับเวเนเซียโอ้โหทำบอลออกไปครับจับไม่อยู่เสียให้ครับอาจจะยูเนสทุ่มเร็วทันที มาทัสิิ์คืนมายูเนสดูดูจังการรอแล้วผ่านมาได้โอ้มาดื้อแล้วจี้มาแล้วมีการตรงกลางขอยูเนสเปิดมากไกลเหลือเกินบอกมากเคลียร์ไว้ได้ครับโอ้เก็บได้เตเ่เกนี่เตรเตรต้าเร่ครับเร์ย้อนกันมาไกลแลถึงลาชนลาชนมาขวาแล้วแตะตรงกลางแล้วจิงบทเบรียดโรเบโรโอ้ยืนตำแหน่งได้ดีครับเกมเริ่มเปิดแล้ว45น,นาทีแรกตำลแรก็แนง2นาทีครับ กำลังจะหมดลงยูเอลฟรมันย้อนไกลามาถึงโอหน้า oh, แล้วก็ผู้สินเป่าจบเกมครับครึ่งแรกยังทำอะไรก็ไม่ได้อาแจกซามสเดมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกันอยู่0-0 uh, นะครับแถวรูปเกมก็พยายามเปิดเข้าใส่กันเต็มที่เลครับแต่ว่ายังไม่มีการยิงจะจก,ก็ต้องคงต้องนึกถึงลูกยิงของมาร์คัสแวรดฟอร์ดนะครับที่เจสซึริงการจ่ายให้ถวายพันแล้วแต่ว่า แรดฟอร์ดทำไม่ได้ครับแฟนแมนยูคงเสียาจจังหวะนั้นเะครับในช่วงครึ่งแรกเดี๋ยวเรามีไฮไลท์ให้ได้ชมกันครับครึงเวลาแรกทำไมไม่ทำผ่านเบสก็รู้สึกว่าภาดไปล่องทีจังหวะบอลเร็วนะครับเร็วแล้วมันก็ทางประตูกันก็ไม่มากพอมันปรับฟีฟ่าไปรวบนี้แล้วก็ชัดเจนครับว่ามีการทำาระตูกันมากขึ้น,นครับจังหวะมอสคูเป็นโอกาสยิงของมาร์คัสแรดฟอร์ดก็ไม่เป็นประตูกับเป็นโอกาสจัดจ้างครั้งเดียวของแมนยูในครึ่งแรกแล้วก็ เกอบจะทั้งเกมด้วยนะครับเดี๋ยวม,ม,มาชมกันต่อในอีก45นาทีของครึ่งเวลานะครับต้องดูว่าจะปรับทัพอย่างไรครับแมนยูก็ยังเก,ก๊กเก๊กกงๆครับไม่กล้าบุกเต็มที่ส่วนลูกทีมของปีเตอร์บอสก็ไม่ต้องการจะพลาดในทัวร์นี้นะครับรอส์เบิร์กเซ็นความแม่นยำในการแจกบอลครับเป็นของแมนยูที่ดูเนื้อกว่านะครับคลาเซนขึ้นน้ำอะไต้องย้อนกลับมากลายติดเสียให้กับ แมนยูแล้วมาคิดยานหายไปครึ่งแรกนี่มันมีส่วนร่วมกับเกมครับใจมากเอริล่าดีดให้แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดทนช่องมาแล้วปอกบาถึงโอ้โหแม่อนาน่าครับยังยังเร็วครับแมฟติยาอ่านเกมรอแล้วโอ้โหต้องชมครับออกมาตัดได้ทันแม่งั้นปอกบาถึงก่อนนี้ลินกาดจิมบอลเข้าประตูได้นะครับลินกาลินกาโบนแล้วเติมมาับต้องดูวานเซียเปิดไกลเลยแล้วปอกบาไม่ถึงโอ้โหติดชาร์เซน แมนยูบุกต่อเอเรล่าเอเรล่ายังผ่านมาได้บอกมาดีดมาแล้วเอเรล่ายิงโอ้โหชนเสาไม่ได้ประตูขึ้นนำโอ้โหแมนยูก็ังจะมาเมสครู่เกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหอครมีการเปลี่ยนตัวแล้วแมนยูขยับก่อนครับส่งควนมาตาลงมาแทนไมเคิลคาริครับต้องส่งแนวรุกลงมาครับคาริก็ตามสภาพร่างกายด้วยนะครับอายุนามก็เยอะครับ ที่บประกเป็นกัปตันทีมนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวออกไปเลยครับส่งควนมาตัอลงมาโชเซ่บโยแก้เกมก่อนครับจังหวะยิงเมื่อสักครู่เกือบจะขึ้นนำครับแต่ก็ชนเสาอย่างแรงครับอยู่ยังไม่ได้เกมนี้ประตูเดียวก็ลำค่าแล้ครับสำหรับทั้ง2ทีมอาจจะตัดสินเกมการแข่งขันได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับถ่ายทดสดจริงๆทางช่อง PPTV HD 36นะครับุอนก็รอชมกันได้ คำคืนวันพุทธที่24พฤษภาคมนะครับเวลา1นาก45นาทีเริ่มรายการทั้งช่องก็น่าจะเวลาประมาณ1นาฬิก15นาทีครับผมก็อย่างไรจะให้ข้อมูลไว้ที่คำยายใต้คลิปนะครับช่วงเวลาของการแข่งขันครับลาเซนชนลาชนเสียปอกบาอีกแล้ววันนี้ตัดเกมดีครับปอกบาลินการ์ดให้ทุกช่องมาใช้ความเร็วแล้วด่วนเดี๋ยวเดี๋ยวไหมจะเสี่ยงไม่ครับลืงหรอปอกบา ตกบาโยกโยกข้าซ้ายให้บริสียเปิดเร็วจากกริมเส้นนี้เปิดบ่อยแต่เขาไม่ค่อยได้ผลนะครับโอ้ยต้องนึกถึงจังหวะที่โอกาสยิงล็อไปชนเอาเสียบอลแล้วมาคิดทยานสั่งซ้อนเลยโอ้ยยังไม่ได้โอ้แมนยูครับโอกาสยังโอ้ดวงดีมากครับฝั่งอาแจกอ,อัมสเตอร์ดัมโอ้ยิงที่ซ้ายครับให้หากข้อไม่พอก็มาคิทยานคนที่สองของแมนยูก็เบนดูนี่แทนอันเดรเอรเรล่าครับ อ,อาแจกนี่ยังไม่ส่งใครลงมาเลยครับในครึ่งหลังตอนนี้แมนยูสแสดงให้เห็นว่าพวกเขาต้องการประตูชัยครับ67นาทีสกอร์สุดวมีขยับบ้างเลยครับโทลัน,นี่เซเรโร่ครับลงมาแทนฮาคิมซีเอ็กซ์ของอาแจกซัสมส,ดสเดมเซเรโร่โนะครับ นี่ครับผู้เล่นคนสําคัญของอาร์จนนะครับประตูวันนี้เป็นอันเดรโอนาน่าครับเคยเซฟหลายจังหวะแล้วปาซีจ่ายเสียครับโอ้โหูนี่เก็บได้แล้วโชนอย่างได้อยู่ครับมาที่ทางซ้ายเติมเซเรโลแหล่งยังดีอยู่เติมแล้วยูเนสไม่ไม่ให้เร็วก็แมนะ้เช็ครับหน้าแมนยูอาชนขึ้นมาหลิกมาที่เซเรโลจ่ายช,ยช่องมาเติมสูงครับแล้วทั้งทั้งขวาทั้งขวาให้มา,าโอกาสตรงนี้แล้วยังไม่ยิงกระสินยังไงก็ช้าโย้ เจ้าตัวเจ้าตัวไม่มั่นใจครับลาสิโอ้โหโอกาสครับเดวี่คลาเซนครับโอ้หลุดไปเลยครับจังหวะสวนมาดูดูมีการปรับทับแล้วแนวรุกขึ้นมาครับคลาเซนจ่ายมาเซเรเดโรสปีดยังรีเดียรแดงรถยิงไกลโอ้โหบดมาโอ้คู่นีครับโอกาสมาทั้งคู่แต่ว่าประตูยังไม่ได้ครับต้องย้อนกลับให้ดูครับลงมานี่จับบอลอันตรายเลยครับเรียวแดงยังดีอยู่ครับ มาเลยครับคนสุดท้ายของแมนยูวันนี้ครับอังตินตมัเซเชลแทนเจสซี่ลินการ์ดครับสามคนที่ลงมารูนี่คนมาต้าแล้วก็อังตินตมัซเชลครลับครบแล้วแมนยูประตูต,ต้องต้องมาครับสามคนครบแล้วในช่วงแทบไม่อเวลานี่มีวิ่งจนล้าร์ดครับ <laughs> มัตติกสติกนี่ถูกเบียดแต่ไปก็มัเซเชลลงมากดัน เนเพนของอันเจ็นี่มาวอร์มอยู่เลยครับเราเปิดไปอย่างนี้โอ้โหมงอย่างไรครับแม่โอ้โหเจ้าตัวกุมศีษะเลยครับโอกาสเข้ามาแต่อ๋โอโดนมงสกัดตัดหน้าครับนี่คือเฮ็นดริกมาคิทยานครับนี่ยทางตัวประกบนะครับป,ป,ป,ป๊อป๊อบ่า เข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายของครูชิงยยุดป้าลรีกครับลุนประตูกันต่อเนื่องช่วงกลางหลังเปิดมาเสาแรกแล้วบอลตกพื้นคืนกลับมาแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหวิถีไม่ได้เลยครับแล้วจะมาแล้วม็เชาลงมาช่วยเกมรับด้วยครับดูน,ดนี่ดูนี่เงยหน้ามองเงยหน้ามองรถทางซ้ายเติมดูนี่ไม่เสี่ยงครับใจยินแล้วต้องนวดคับแมนอยู่มาเชาลงไปรับกันทั้งทีมครับอาแจ็ก ดาวเมียนมาที่รูนี่รูนี่เป็นรูนี่สู้กันในสู้สี่ครับเกมรับต้องมีวินยัยอาแจากแล้วอยู่ในจัดสวนนะครับมันยูขึ้นมาไกลามากแล้วเตเล่ไปมีปเล่นบาดเจ็บหนึ่งคนครับจะเตะออกให้ไหมใหมเกมต้องต่อเนื่องครับดอนเบิร์กเจาะเบิร์ก <c oughs> ไปเสียตรงกลางมาตาช่วยตักได้อาจจะได้ดูถึงช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับคู่นี้รูนี่ เดี๋ยวดูนี่นี่ให้ที่ปอกบาปอกบาครับทวิลาสามนาทีครับรึ่งหลังแ <10 minutes. S 1> าก็ไอยู่ขึ้นมาแรดฟอร์ดไปอยู่ริมเซนแล้วของบอลน,นี่เป็นเอานลครับขึ้นมาปอกบาจะแตะลอดไม่ผ่านลัดโซนครับแล้วก็เป่าจบเกมครับใน90นาทีทําอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยูู่ประตูต่อศูนย์ครับทนต้องดูคันต่อในช่วงของการต่อเวลาพิเศษนะครับ แม่ก็เป็นหนึเกมที่มีโอกาสทั้งสองริมครับแต่ว่าไม่มีความเด็ดขาดนะครับทั้งกองหน้าผมอาจจะอัมสเตอร์ดัมแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเดี๋ยวดูไฮไลท์สำคัญในช่วงครึ่งหลังครับโอกาสของแมนยูที่นี่ครับลูกยิงของมาร์คัสแรเฟอร์ดนะครับในช่วงครึ่งแรกแม่ทุกตัวก็ยิงออกไปแล้วก็โอกาสอีกครั้งหนึ่งครับอีเดซัคเลยครับเอรีล่ายิงเนาะไปชนเสาอย่างจังครับ แต่เหมือนจะไปติดเซฟของอันเดรโอนานาเลยครับนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาเปิดมุมได้ดีครับทำให้รถยานไม่มีมุมยิงที่เปิดกว้างนะครับแล้วก็ดีโอกาสรงมาของตัวสำรองอย่างเซอรีโน่นะครับอ่ะครับมาดูกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่แล้ว15นาทีครับของแมนยูกับอาแจกซัมจะดับครับ จะได้ลุ้นถึงช่วงจุดโทษด้วยนะครับมีการเปลี่ยนตัวครับดาวิสเนเลเรสครับลงมาแทนเลสซี่โชนลัสโชนนะครับขออภยัยเนลเรสครับอีกหนึ่งคนแลวครับมาแทนลัสโชน,นเรียวแรงนี่อีกคนหนึ่งที่บาดเจ็บครับอามินยูเนสครับไป มีการบาดเจ็บแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เปลี่ยนครับเนลเรสเป็นแนวรับอีกหนึ่งคนครับแทนเรียวแรงที่หายไปนะครับทางด้านลัสซนเนลเรสไฮติดยังได้อยู่ดาเมียนอาก็ขึ้นมาทางซ้ายมาเดอร์เมียนมองแล้วเปิดไกลเลยครับโอ้โหมันก็ย้อยไปหาโอนาห์าหมดเลยครับ ความความความไม่ดีความไม่ดีมมดอโอ้โหเกือบเกือบพลาดท่าไปโอ้โหส้นให้อาจจะได้ฟาวรับสมกับเป็นคู่ชิงชนะเลิศเลยครับก็ได้ดูกันยาวๆนะครับถ้าบอลเตะดึกขนาดน,น,นี้นี่เวลาบ้านเรานี้ก็จบเกือบเวลาตีสี่เลยนะครับถือว่าใครอยู่ไหวนี่ก็ทำงานต่อให้ไหวด้วยนะครับ เล่ le, วางมาทางขวามงได้เาาเร่ครับบอลออกนโมเดนยกเขาคาดหวังกับรายการนี้มากครับเป็นแฟนแมนยูก็คงต้องรุนว่าขอสักหนึ่งประตูก่อนครับช่วงนี้ใรรพานี่มีโอกาสพลาดแชมป์รายการนี้สูงมากครับเปิดมาทางซ้ายเก็บได้ขีิยานใครมาแล้วก็โอ้โหมันไม่เข้าใจกันครับจังหวะนี้วิ่งเข้าในแล้วเปิดใจ ยังถึงอยู่มาเช่าเปิดย้อนกลับมาเรดฟอร์ดสะบัตแล้วก็โอ้โหย้อยเยอะกับมันย้อนมากโอ้โหมาครับเดฟอร์ดดูโอกาสลอยตัวขึ้นโมงหมันก็จังหวะมันย้อนไปเยอะนะครับแต่ลีบรินกับวันนี้ก็ยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่คือแมนยูพอบทแล้วไม่ได้นี่ก็เรียวแรงดูหายไปอย่างชัดเจนครับในช่วงต่อเวลาพิเศษ ต้องดูว่ามีกับย่างเซเรโล่ตาเร่แล้วก็จบอยากะจะได้ลุ้นถึงช่วงโดนจุดโทษนะครับอีก15นาทีครับชมกันต่อเลยไม่มีพักครับก็อาจจะมีช่วงเดินปเปลี่ยนฝั่งกันนะครับก็ได้พักบ้างช่วงนี้นะครับนักเตะ นะครับดูต่ออีกหนึ่งคนมาแล้วครับนคนสุดท้ายของทางนั้นอาจจะตาตัวดำครับนิกเฟลเลเวอร์นะครับ เบเกเวอร์นะครับ Vancouver. เบเกเวอร์อ่ครับมาเลยครับดอชเบิร์กขึ้นมาทางขวาแล้วจ่ายมาถึงแล้วเอา้าคลาสเซนพลิกบนเขา้าหนจ่งตัวครับหยิบบอลได้แต่ว่ามันเอาเรียวแรงหายไปเยอะครับพอดีมาแทนนี้เป็นเบเกเวอร์นะครับ Vancouver. เบเกเวอร์แล้วก็เป็นได้รุ่นบางของฝั่งอาแจกซัมสเต์ดับนาทีที่หนึ่งร้อยเก้าครับเปิด ไปกลางประตูขึ้นมงเอารถเคลียได้ครับบลินสกัดทิ้งไปเลยครับแต่ว่ายังไม่ออกเก็บได้มาเซลยยังไม่ออกก็จังหวะสปีดเร็วแรงยังดีอยู่เหลียงลุยมาเองมาแล้วก็เติมบลินขึ้นสูงครับมาช่วยกันโอ้โหดึงจังหวะแม่เซเรโอครับมาช่วยไม่ได้เตเลสตัดเส้นเตาเร่กับจ่าย,ยมาที่เตเล่เตเล่ไปทางขวาแล้วเติมมาเลเดส เนโอเรสเนโอเรสยังจีมาติดบินต้องชมกับสายจังหวะนี้ไม่เสี่ยงมากแต่ก็แมนยม่อมนะครับโรเบโลคงต้งต้องลุ้นกันถึงจุดโทษเลยครับคู่นี้มาเซลเออรมาเฟลมันย้อนกลับมานี่ครับคงจะยอมรับสกอร์นี้ได้ครับทั้งคู่เรียวแรงมันหมดไปแล้วนะครับ ในเอไสู้กันยาวนานจริงๆครับร้อยนาทีครบแล้วทบลา2นาทีครับใคยได้ช่วงนี้ถือว่าแล้วก็จบเกมครับเอาเลยครับเราจะได้ดูการโดนจุดโทษในนัดชิงชนะเลิศยูโรเปาลีกในเกมการจำลองแมตช์ั้แข่งขันของฟีฟ่าสิบเจ็กรประหวา่างอาจจะก,กับแมนยูนะครับสเสมอกันในเวลา120นาทีใบสูบประตูต่อศูนครับ ก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับต้องมาวัดกันที่กันกจุดโทษนี่ก็ต้องปรึกษากันครับดีเจอ์บอสกับลูกทีมแล้วก็จเซโมริญโญ่นะครับคงต้องมีการนัดกันไว้แล้วว่าผลเสมอมันอาจเกิดขึ้นได้ในรอบชิงชนะเลิศนะครับอัดครับจุดโทษคนที่ยิงก่อนเป็นของอาเจ็กซ์ซัมเตอร์ดัมนะครับด้านดาวีคลาสเซน บินมาแล้วยิงเดือดระดับอาแจกน้ำหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหพุ่งไปไม่ถูกครับกับบอนมาตาของแมนยูอากับลุ้นกันยาวๆแล้วมาตายิงตรงกลางโอ้โหพุ่งไปครับโอนาน่าของนาคอนี้ครับแคสเปอร์เดินเปิดดวลกับโรเมโรแล้วจิงโอ้โหเด็ดขาดครับยืนตรงกลางครับโรเมโรพุ่งไม่ไหวแล้วของแมนยูมาครับเป็นรูนี่อาแจกน้ำสองหนึ่งครับจะโทษถอยไกลครับรูนี่บิงมาได้ใสเต็มข้อแน่นอนแล้วก็ยิง โอ้โหเหนือชั้นครับดูนี่เอาเลยครับสองสองครับกดมาครับนีเรสของอาร์แจกยิงโลเมโลตรงกลางอีกแล้วครับอาร์แจกแล้ครับแมนยูปอกปอาสามสองครับอาร์แจกนำถ้าเข้าเสมอกรับแมนยูปอกบาดูวิ่งยิงเอาไม่เข้าครับโอ้โหชนเสาโอ้โหยิงไปชนคานครับปอกบาโอ้แมนยูพลาดเลยครับต่อไปครับดาวเร่ของอาร์แจกยิงด้วยซ้ายแล้วก็ โอ้เซฟได้รึเปล่าครับโอ้เซฟได้ครับโดูโลช่วยแมนยูต้องต้องลุง้นเสมอกับแรดฟอร์ดเอาเลยครับมาคัแสแรดฟอร์ดดาวรุ่งตัวเก่งนิ่งเหลือเกินครับเอาเลยครับโอ้สา,สามสามครับพลาดกลูละหนึ่งอันนี้ใครพลาดนี่แพ้เลยนะครับยูเนสยิงออกโอ้โหอเมินยูเนสเอ็ดกับแมนยูถ้าเข้าลูกนี้แมนยูจะได้แชมป์ยูโรปาลีกนะครับบุนที่มากริยานแล้วถ้าเข้านะครับ เอนดริกเมคกิยานยิงเพื่อแชมป์ครับลูกนี้ยิงแล้วก็โอ้โห,โหยิงออกไปครับลุ้นกันต่อครับโอ้โหแมนยูมาก็จะไปวิ่งมายิงโอ้โหแล้วลงไปโดนเซฟอีกแล้วครับไม่เข้าครับโอ้โหพลาดครับอาเจ็กอเอาแลครับแมนยูคนนี้ต้องต้องได้ครับถ้าจะคว้าแชมป์ในการนี้เป็นแชมป์ได้อัลตรีมอสยอครับถ้าคราวนี้แชมป์เลยครับแมนยูมาเช้าดวลกับ แล้วก็ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นแมนยูที่ก็จำยืนบ้าลีกไปครับในการจะลองแมตช์การแข่งขันบุกบอลยูนบปรีแัดชิงชนะเลิศครับในเกมฟีฟ่าสุทางชนะเก่งวิสิเกเมอร์ครับแมนยูก็เอาชนะจุดโทษอาแจกซามเดอร์ดัมไปครับโอ้โหแม่ต้องดูครับลูกยิงที่สุดท้ายนิ่งมากครับนี่ไม่ได้ยิงแรงนะแต่ว่าทิศทางได้ครับพุ่งไปผิดทางครับอันเดรโอนาน่าโอเป็นแมนยูครับที่ ทำได้ครับในรายการนี้ครับนี่ก็เป็นแค่เพียงการจำลองแมตช์การแข่งขันในเกมฟ i f a 1 7นะครับสมมติว่าเป็นนัดชิงชนะเลิศยู่รป็ลีดครับระหว่างเกมที่เพื่อนเพื่อรับชมก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ขออภัยแฟนๆทั้งอารา์เจนต์ซามูเอมแลวก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับผมอย่างไรก็อย่าลืมรอรับชมของจริงกันด้วยนะครับในค่ำคืนวันพุทธที่24พฤษภาคมเวลา1นาฬิกา45นาทีก็ ถ่ายทัดสดกันทางช่อง PPTV HD 36นะครับผมแล้วก็ถูกใจลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel เกม PC Gamer ด้วยนะครับนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดในเกม f ี f a ก1 7จำลองแมตช์การแข่งขันสึกหยุดบ้าลิกนัดชิงครับนี่โอกาสแมนยูก็ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วครับจากคนนี้ครับมาคัสแรดฟอร์ดก็นที่ก็ยิงออกไปนะครัคือ,ค,อคืออาจจะตั้งใจมากเกินไปแ้วก็ ประตูนี้น่าจะได้ครับของเอริระยังก็ยิงหูต้องต้องเป็นการปัดก่อนของโอนาหน้าครับวันนี้ก็ต้องยกให้ครับเหนียวจริงๆครับอันเดรโอนาน้าของอาแจ็กซ์แต่ก็อีกครั้งหนึ่งครับลูกยิงของเฮนดริกมาคิดยานโอกาสก็มากกว่าครับแมนยูในเกมนี้แล้วก็ในเรสครับตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาก็ได้ลุยยิงไกลจังหวะนี้แต่ก็วิธีมันไม่ตรงครับ เราเป็นจังหวัดที่นี่ครับดาว,วี่คลาสเซนครับไปเล่นงานคนมาใต้ก็โดนเหลืองไปครับแล้วก็ลูกมงช่วงตอบรับเสร็จของมาคาสเซฟอร์ดคือสู้กันก็บุริโยก็ลุ้นลูกทีมเลยครับแม่มันต้องมากดดันถึงต้องจนุดนโทษนี่ครับโอ้โห <laughs> ในเรสแม่ต้องโดนขวางแล้วก็เป็นนี่ครับประตูชายจุดโทษของแมนยูครับดีมัสเซลยิง ผ่านอันเดโอนาน่าเข้าไปครับทำให้แมนยูชนะไปในเกมนี้ครับโหนี่แมนยู U, ยิงเข้าไป4ประตูครับส่วนอาแจะยิงไป3ประตูนะครับก็ผ่าดไปฝั่งละ2คนนะครับสำหรับแมนยูแล้วก็อาแจกสำหรับ ไม่รู้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับอ่าโอเคอเครับจบเรียบร้อยนะครับก็รับชมแล้วถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel เก่ง p o Gamer ด้วยนะครับนี่เป็นแค่เพียงการจำลองมาจากแข่งขันนะครับผมไันก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับมีความสุขในการรับชมฟุตบอลแล้วก็อยาทะเลาะกันด้วยน,นะครับผมสวัสดีครับ